อาครับผมตอนนี้ก็ซีรีส์นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งครับผมชื่อเรื่องว่า Wednesday Club ครับผมคนกลางรักใหม่อาจจะฉายทาง จี เอ็ม ที วี ครับผมอ่าเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ
อืมแปลว่าถ่ายไปเยอะแล้วเหรอคะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับอ่าตอนนี้อ่าครึ่งทางแล้วครับแล้วก็จะมีอ่าโปรเจกต์ของทาง จี เอ็ม ที วี ครับผมปีหน้าสองพันยี่สิบสี่ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าเรื่องที่แทนจุงใช่ไหมที่เป็นแบบ
อะไรนะครับ อ่าอ่า Wednesday Club ครับใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับบทบาทเรื่อง
แต่ว่า อาบทบาทอ่าบทบาทก็จะมีการปรับให้ให้ตัวละครเนี่ยเข้ากับอ่าคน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 นั้นๆมากขึ้นใช่ของผมหรือว่ามีอ่าเรื่องนี้เนี่ยมีการปรับหลายๆคนเลยใช่ครับก็ให้เข้ากับ character แล้วก็ให้ให้แสดงบทบาทออกมาได้เหมาะสมที่สุดครับผม
แปลว่าตอนนี้บทก็คือเหมือนแบบว่าเข้ากับตัวเราเหมือนแบบเปลี่ยนใหม่
อาใช่ครับมีมีมีความเข้าเข้ากับตัวเรามากขึ้นครับใช่
จริงๆมันยากขนาดไหนคะกับบทนี้
อ๋อบทนี้ก็อ่าอย่างของผมใช่ไหมครับอาจะรับบทพีมครับผมก็เป็นนักร้องดนตรีแบบว่าอ่าแบบว่าร้องดนตรีกลางคืนใช่ก็จะแบบว่าต้องแพรวๆหน่อยอาก็ต้องก็ต้องก็ต้องอันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรครับก็ต้องฝึกซ้อมหน่อยอาใช่ครับก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
เออ มีดูตัวอย่างจากไหนหรือว่าอะไรยังไงไหมคะความแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้เพื่อนสอนไหมมีโค้ชมีใครสอนไหม
อ๋อแพรวแพรวพราวเออก็มีถามถามเพื่อนๆบ้างครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแบบว่าอ่านักร้องที่เขา perform อยู่แล้วใช่ก็ช่วยได้ครับ
อย่างเพื่อนเราเก่งดนตรีหลายคนเลย มีถามใครเป็นพิเศษ
อาใช่เพื่อนเราเหรอครับเอาเอาใกล้ๆตัวได้เจมีไนน์อย่างงี้ก็ได้ครับก็เก่งแล้วครับใช่
เออ
ก็เจมีไนน์เป็นไงบ้างคะสอนเป็นไงบ้าง
โอ้โฮอาทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะนะใช่ทำได้ทุกอย่างเลยได้ทั้งเรียนทั้งกีฬาทั้งดนตรีครับผมสุดยอดจริงๆ
เออ กับงานนี้เราคาดหวังยังไงบ้างกับผลงานชิ้นต่อไปอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้แบบมันก็เปรี้ยงปร้างมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อบอ๋ออาแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับก็อ่าตอนนี้อ่าเรียกว่าทำทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าใช่ผลจะเป็นยังไงก็อ่าอยู่ที่คนดูตอบรับแล้วกันครับแต่ว่าในส่วนของนักแสดงแล้วก็ทางทีมเบื้องหลังทุกทุกคนคือเต็มที่มากๆแน่นอนครับ
อ่า
เห็นว่ามีประกบคู่กับรุ่นพี่โฟด้วย
อาใช่ๆอามีมีมีพี่โฟร์ด้วยก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับ
จริงๆเป็นไงบ้างคะกับพี่โฟ
อุ๊ยพี่โฟน่ารักมากเลยใช่เพิ่งเพิ่งเคยทำงานด้วยใช่ครับก็คือแบบว่าเราไม่คิดเหมือนกันนะแบบดูพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะป
ร่วมงานกัน
เออ
หนึ่งปสองอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งจะได้มาร่วมงานกับพี่เขาคือแบบดีใจแม่ดีดีใจมากเลยแม่นี่คือแบบโอ้ยแม่นี่ยิ้มเลย
เออ
ใช่ครับ
คือแบบกลับไปบอกแม่เลยว่าจะได้ร่วมงาน
ใช่แม่แบบอุ้ยแบบได้เล่นกับพี่โฟเหรอผมว่าเอ้ยใช่ครับแม่ก็แบบดีใจครับดีใจ
เออ พอมาได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่โฟเป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหม
เป็นภาพแบบที่เราคิดไว้ไหมเหรอครับก็อ่าเอาจริงๆคือผมอะแบบว่ายังอ่าไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่โฟเป็นการส่วนตัวก่อนแต่พอพอมาเจอก็แบบอุ๊ยน่ารักมากเลยใช่ก็แบบชิลๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากเลยก็แบบช่วยเราได้หลายๆเรื่องเลยครับ
เห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีไป fan meet ที่ไทเปด้วยถูกไหม ประกาศแล้ววันนี้ครับ
อ๋อประกาศแล้วใช่แล้วครับผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยครับผมก็ดี
ประกาศแล้วอ่าประกาศแล้วครับ เพิ่งรู้จริง
ดีใจครับดีใจก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็มีอามีมีของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยของ My School President ครับก็ยังมีอีกหลายๆประเทศให้ติดตามกันครับ
จริงๆเตรียมตัวยังไงบ้างพอแบบต้องไปเดินสายหลาย ๆ ประเทศอย่างเงี้ย fan meet
อ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างก็ซ้อมแหละครับซ้อมให้หนักแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรียนมีทั้งอ่าถ่ายละครด้วยแล้วก็มีออกอีเวนต์ด้วยใช่ครับก็ตอนนี้ก็พยายามอ่า balance แล้วก็จัดการทุกอย่างให้ดีครับ
จากไทเปฝึกภาษายังไงบ้าง
โอ้ไทเปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปติวแล้วครับแต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนึงใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยไปสองคนก็ต้องทำการบ้านให้หนักยิ่งขึ้นอ่าครับ
ก็คือเตรียมโชว์ไปจัดเต็ม
ใช่ครับจัดเต็มแน่นอนรอดูได้เลยครับ
อ่ะมันมีผลกระทบกับเรื่องเรียนบ้างไหมคะ กับการ
อ
เออเราแบ่งเวลา
ทำงานด้วย
่าถ้าจะบอกว่าไม่กระทบเลยเนี่ยก็ก็จะไม่ได้นะคือเอาจริงๆว่ารู้สึกว่าต้อง
ยังไง
balance แล้วก็จัดการให้ดีครับผมก็รู้สึกว่าคือผมว่าคนเราอะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้แต่แค่ว่าต้องจัดการแล้วก็บริหารให้มันดีครับ
ได้